สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาพูดถึงเรื่องค่าคงที่สมดุลนะครับ เรามาพิจารณาปฏิกิริยาเจ้าเก่าเจ้าเดิมนะครับ ก็คือไดไนโตรเจนเตทรอกไซด์นะครับ เป็นสมดุลกับ 2 โมลของไนโตรเจนไดออกไซด์เนี่ย ทั้งคู่เป็นแก๊สนะครับ ถ้าเกิดเราพิจารณาที่ 15 องศาเนี่ย เราเห็นว่าถ้าเรา vary ความเข้มข้นของตัว NO2 แล้วก็ N2O4 ให้มันต่างกันเนี่ย เมื่อระบบเข้าสู่สมดุลแล้ว เราอาจจะไม่ได้เห็นอะไรมากนะครับ เราต้องมาหาสัดส่วนของความเข้มข้นของทั้งคู่เนาะ จะเห็นว่าถ้าเกิดเราเอาความเข้มข้นของทั้งสองตัวเนี่ยมาหารกันเนี่ย ค่ามันก็จะแตกต่างกันออกไป แต่ถ้าเกิดเราเอาเลขดุลมายกกำลังร่วมด้วยเนี่ย มันจะเกิดค่าคงที่ที่เหมือนกันทั้งหมดเลย ไม่ว่าคุณจะใช้ความเข้มข้นเริ่มต้นของสารสองตัวเท่าไหร่ก็ตาม ซึ่งไอ้ตรงนี้เราจะเอาไปใช้นิยามเรื่องของค่าคงที่สมดุลหรือ Kc นะครับ ดังนั้นถ้าเกิดเรามีระบบสมดุลเคมีซึ่งเป็นไปตามปฏิกิริยานี้นะครับ ก็คือ AA บวก BB สมดุลกับ CC บวก DD เนาะ โดยที่ ABCD ตัวใหญ่เนี่ยคือสารเคมีที่เราสนใจเนาะ แล้วก็ ABCD ตัวเล็กคือเลขดุลนะครับ เราจะได้ Kc เนาะ Kc เนี่ยมันก็จะเท่ากับความเข้มข้นของสารอนุพันธ์ยกกำลังเลขดุลนะครับ หารด้วยความข้นของฝั่งสารตั้งต้นยกกำลังเลขดุล ซึ่งมันก็คือความข้นของ C ใหญ่ยกกำลัง C เล็ก คูณความข้นของ D ใหญ่ยกกำลัง D เล็ก หารด้วยความข้นของ A ใหญ่ยกกำลัง A เล็ก คูณความข้นของ B ใหญ่ยกกำลัง B เล็กนะครับ เมื่อ A B C D เนี่ยคือสัมประสิทธิ์ อันนี้เราพูดไปแล้วเนาะ ส่วนไอตัวความข้น 4 ตัวเนี่ยเป็นความเข้มข้นของสารที่ภาวะสมดุลนะครับ ย้ำว่าต้องอยู่ในสมดุลก่อนนะครับ ตัวของ Kc เนี่ยไม่มีหน่วย แล้วก็ไม่ต้องนำสารที่มีสถานะของแข็งของเหลว หรือเป็นตัวทำลายมาคิด คำว่าเป็นตัวทำลายมาคิดเนี่ยก็คือในกรณีที่ปฏิกิริยาเนี่ยมันเกิดขึ้นในสารละลาย แล้วมันเกิดผลิตภัณฑ์เป็นน้ำ แล้วก็ไม่ต้องเอาน้ำมาคิดในค่าที่สมดุลด้วยนะครับ ต่อเนาะ Kc เนี่ยขึ้นกับอุณหภูมิ ดังนั้นถ้าอุณหภูมิเปลี่ยน Kc ก็จะเปลี่ยนไปด้วยนะครับ นอกจากนี้เนาะถ้าเกิดปฏิกิริยาเป็นสมดุลที่เกี่ยวข้องกับสถานะแก๊สตัวนี้เราสามารถเขียนค่าที่สมดุลโดยใช้ความดันย่อยของสารแต่ละตัวในสมการ ซึ่งเราเรียกว่าเป็น Kp นะครับ โดย Kp ของสมการตัวนี้มัน concept คล้ายกับตัวของ Kc เลยแต่แค่เปลี่ยนความเข้มข้นเป็นความดันย่อยของสารตัวนั้นเนาะ ดังนั้นอ่ะก็ Kp ก็เท่ากับความดันย่อยของ C ใหญ่ยกกำลัง C เล็ก คูณความดันย่อยของ D ใหญ่ยกกำลัง D เล็ก หารด้วยความดันย่อยของ A ใหญ่ยกกำลัง A เล็ก คูณกับความดันย่อยของ B ใหญ่ยกกำลัง B เล็กนะครับ ซึ่งเราจะเขียน Kp ได้ก็ต่อเมื่อสารทุกตัวที่เราเขียนใน Kc เนี่ยเป็นสถานะแก๊สทั้งหมดนะครับ หรืออยู่ในวัฏภาคแก๊สทั้งหมดนั่นเอง นิยามที่แท้จริงของค่าที่สมดุลเนี่ยมันไม่ได้มาจากความเข้มข้นตั้งแต่แรกนะครับ แต่มันจะใช้ค่า activity หรือ effective concentration มันก็คือความเข้มข้นของสารที่สารนั้นนะกระทำได้จริงๆในสารละลายนะครับ ซึ่งปกติเนี่ยมันจะน้อยกว่า ค่าความเข้มข้นจริงๆในสารละลายเนาะ อย่างเช่นถ้าเกิดเรามีคลอไรด์ไอออนอยู่ 1 โมลาร์เนี่ย มันอาจจะมี activity แค่ 0.9 นะครับ เพราะว่า มันอาจจะไปจับกับน้ำหรือจับกับอย่างอื่นในสารละลายอะไรประมาณนี้นะครับ ตัวของ activity เนี่ยเป็นสัดส่วน เพราะนั้นจึงไม่มีหน่วยนะครับ ปกติ Kc ที่นิยามโดยใช้ activity เนี่ยมันก็เหมือนกับเราแทน ความเข้มข้นด้วยตัว activity เข้าไปนะครับ เพราะ activity ไม่มีหน่วยเนี่ยทำให้ Kc เนี่ยไม่มีหน่วยด้วยนะครับ สำหรับสารบริสุทธิ์หรือของแข็งของเหลวเนี่ย activity มันเท่ากับ 1 เพราะฉะนั้นเราไม่ต้องคิดของแข็งของเหลวใน Kc นะครับ ก็คือข้ามเป็น 1 ไปเลยเนาะ สำหรับสารละลายเจือจางนะครับ ซึ่งเป็นเคสส่วนใหญ่นะ ตัวทำลายจะมี activity เท่ากับ 1 หรือใกล้เคียง 1 มากๆ ดังนั้นเนี่ยมันก็ไม่ต้องคิดตัวทำลายใน Kc นะครับ ตัวอย่างเช่นถ้าเกิดเราทำปฏิกิริยากันในน้ำแล้วในปฏิกิริยาเนี่ยมีน้ำเกี่ยวข้องอยู่ด้วย เราก็ไม่ต้องคิดความเข้มข้นของน้ำเพราะว่าเราถือว่าความเข้มข้นของน้ำมันคงที่นะครับ แล้วก็ตัวถูกละลายจะมี activity เท่ากับความเข้มข้นเนาะ ดังนั้นถ้าในเคสของ dilute solution นะครับ Kc ที่กำหนดโดยใช้ activity จะมีค่าเท่ากับ Kc ที่กำหนดโดยใช้ความเข้มข้นนะครับ สำหรับสไลด์นี้เนี่ยมันเกินหลักสูตรนะครับ เราจะเรียนกันในวิชาเคมีวิเคราะห์1เนาะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องจำอะไรหรอกนะ เรามาดูโจทย์กันบ้างนะครับ พิจารณาปฏิกิริยาเคมีต่อไปนี้ ระบุว่าสมดุลเคมีที่เกิดเป็นสมดุลเอกพันธ์หรือวิวิธพันธ์ และเขียนค่าที่สมดุล Kc และ Kp ในกรณีที่เขียนได้นะครับ ข้อที่1นะครับก็คือคาร์บอนไดออกไซด์แก๊สทำปฏิกิริยากับแก๊สไฮโดรเจน สมดุลกับตัวของเมทานอลในสถานะของเหลวนะครับ ตัวนี้เราจะเห็นว่าสมการมันยังไม่ดุลนะครับ ถ้าเกิดสมการดุลแล้วเนี่ยหน้าแก๊สไฮโดรเจนเนี่ยจะมีเลข2อยู่ด้วย ดังนั้น Kc เนี่ยนะครับ มันจะเท่ากับ 1 ส่วนความข้นของ CO คูณความข้นของไฮโดรเจนแก๊สทั้งหมดกำลังสองนะครับ เพราะว่าตัวเมทานอลเนี่ยเป็นของเหลวเลยไม่ต้องเอามาคิดเป็น Kc นะครับ คราวนี้ถ้าเกิดเราดูพจน์ของ Kc เนี่ยจะเห็นว่าไอสารที่เอามาเขียนเป็นความเข้มข้นเนี่ยนะครับ เป็นแก๊สหมดเลย เพราะฉะนั้นนะครับจึงเขียน Kp ได้นะครับ ซึ่ง Kp เท่ากับ 1 ส่วนความดันย่อยของ CO คูณความดันย่อยของไฮโดรเจนแก๊สทั้งหมดกำลังสองนะครับ แล้วก็สมดุลตอนนี้เนี่ยเป็นสมดุลวิวิธพันธ์นะครับ เพราะว่ามีทั้งสถานะของเหลวแล้วก็แก๊สอยู่ในปฏิกิริยาเดียวกันนะครับ ต่อไปนะครับเป็นสมดุลของสารเชิงซ้อนนะครับ ตัวนี้เป็นเตตราคลอริโดโคบอลเทต2ไอออนนะครับCOCl4 2ลบตัวนี้นะครับทำปฏิกิริยากับน้ำ6โมเลกุลนะครับ สมดุลกับตัวของสารตัวนี้เนาะ CO แล้วก็วงเล็บน้ำ6 2บวกนะครับ ตัวนี้ชื่อว่าเป็น hexa aqua cobalt 2 ไอออนนะครับ บวกกับ4คลอไรด์ไอออนนะครับ จะเห็นว่า สาร 3 ตัวนี้เป็น aqueous ก็คืออยู่ในน้ำแหละ แล้วก็มันทำปฏิกิริยากับน้ำด้วย แสดงว่าจริงๆแล้วเนี่ยสมดุลตัวนี้เนี่ย มันอยู่ในวัฏภาคเดียวกัน เพราะว่าจริงๆแล้ว aqueous เนี่ยมันคือการเอาน้ำมาล้อมรอบสารพวกนี้ ดังนั้นสมดุลตรงนี้จึงเป็นสมดุลเอกพันธ์นะครับ ไม่ใช่สมดุลวิวิธภัณฑ์นะ Kc นะครับจะเท่ากับความเข้มข้นของสารผลิตภัณฑ์ยกกำลังเลขดุลใช่ไหมก็คือเป็นความเข้มข้นของ CO H2O 6 2บวกตัวนี้นะครับคูณกับความข้นของคลอไรด์ไอออนยกกำลัง 4 หารด้วยความข้นของ COCl4 2ลบนะครับ ส่วนน้ำเนี่ยเป็นตัวทำลายเราก็เลยไม่ต้องมาเขียน Kc นะครับ ต่อไปข้อ3เนาะแอมโมเนียมไอออนทำปฏิกิริยากับน้ำสมดุลกับแอมโมเนียและไฮโดรเนียมไอออนนะครับ ตัวนี้นะครับ Kc ก็จะเท่ากับผลิตภัณฑ์หารสารตั้งต้น ก็คือความข้นของแอมโมเนียคูณกับความข้นของไฮโดรเนียมไอออนหารด้วยความข้นของ ตัวของแอมโมเนียมไอออนนะครับ ส่วนน้ำเป็นตัวทำลายก็ไม่ต้องเอามาคิดนะครับ สมดุลตัวนี้ก็เหมือนกับข้อที่แล้วก็เป็นสมดุลเอกพันธ์เหมือนกันนะครับ ต่อไปข้อ4นะครับแคลเซียมคาร์บอเนตสมดุลกับแคลเซียมออกไซด์แล้วก็แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์นะครับ จะเห็นว่าตัวนี้เนี่ยมีทั้งเฟสของแข็งแล้วก็เฟสแก๊ส เพราะฉะนั้นตัวนี้เป็นสมดุลวิวิธภัณฑ์นะครับ Kc จะเท่ากับความข้นของคาร์บอนไดออกไซด์เลยนะครับ เพราะว่า2ตัวนี้เป็นของแข็งเนาะ Kp ก็จะเท่ากับความดันย่อยของคาร์บอนไดออกไซด์นะครับ ต่อไปข้อ5นะครับ ตัวของ3เหล็กทำปฏิกิริยากับ4น้ำนะครับ สมดุลกับตัวของ Fe3O4 ซึ่งเป็นของแข็งบวกกับ2ไฮโดรเจนแก๊สนะครับ ตัวนี้เราจะเห็นว่า มันจะเป็นสมดุลวิธภัณฑ์อย่างแน่นอน เพราะว่ามันมีทั้งของแข็งของเหลวแล้วก็แก๊สนะครับ Kc นะครับจะเท่ากับความเข้มข้นของไฮโดรเจนแก๊สทั้งหมดยกกำลังสองนะครับ แล้วก็ Kp จะเท่ากับความดันย่อยของไฮโดรเจนแก๊สทั้งหมดกำลังสองนะครับ เพราะว่า3ตัวนี้เนี่ยมันเป็น ของแข็งกับของเหลว ซึ่งไม่ต้องเอามาคิดในข้างที่สมดุลนะครับ คราวนี้ไอ้ภาพทางด้านนี้คืออะไรนะครับ ภาพทางด้านนี้มันก็คือ ภาพของการทดลองในปฏิกิริยาที่2นะครับ เราจะเห็นว่า ไอ้ตัวสีน้ำเงินเนี่ยมันคือ ตัวของ COCl4 2ลบนะครับ ถ้าเกิดเราเติมน้ำเข้าไปเนี่ยตัวของสีน้ำเงินนี้จะเปลี่ยนเป็นภาพด้านซ้ายก็คือ เป็นสีแดงนะครับ ก็คือ พอเติมน้ำปุ๊บสมดุลก็จะเปลี่ยนมาทางฝั่งนี้นั่นเองเนาะซึ่งมันจะทำให้เกิดสีแดงเยอะขึ้น เพราะฉะนั้นเนี่ยครับถ้าเราเติมน้ำเนี่ยสีน้ำเงิน มันจะเปลี่ยนเป็นสีแดงนั่นเองนะครับ เนื่องจากการเกิด สารตัวนี้ที่มากขึ้นนะ ความสัมพันธ์ระหว่าง KC กับ KP นะครับ ถ้าเกิดเรายกสมการเดิมนะครับ คือ AA บวก DB สมดุลกับ CC บวก DD นะครับ ถ้าสารทั้ง 4 ตัวเป็นวัฏภาคแก๊สเนี่ย เราจะได้ KC กับ KP เป็นแบบนี้ใช่ไหมครับ คราวนี้เรามาดูความสัมพันธ์ระหว่าง KC กับ KP เนาะ เราจะมาใช้กฎแก๊สอุดมคติ PV เท่ากับ nRT นะครับ จาก PV เท่ากับ nRT เนาะ ความเข้มข้นมันคือหน่วยโมลต่อลิตร เพราะฉะนั้นมันคือ N หาร V นะครับ ตัวของ N หาร V เนี่ยมันจะเท่ากับความดันหารด้วย RT เนาะก็คือ P ส่วน RT มันก็เลยเป็นความข้นของแก๊สตัวนี้นะครับ ถ้าเกิดเราย้าย RT ไปฝั่งความเข้มข้นเนี่ย เราจะได้ความดันเท่ากับ RT คูณความข้นของแก๊สนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็แทน P เท่ากับ RT คูณความข้นของแก๊สเนี่ยลงไปใน KP นะครับ เราก็จะได้ KP อยู่ในรูปนี้นะครับ ก็คือเปลี่ยน PC เป็น RT คูณความข้นของ C เนาะ เปลี่ยน PD เป็น RT คูณความข้นของ D แล้วก็เปลี่ยน PA PB เป็น RT คูณความข้นของ A และ B ตามลำดับนะครับ ยกกำลังเลขดุลเหมือนเดิมเนาะ คราวนี้พจน์ของ RT เนี่ยมันเหมือนกันหมดเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ดึงออกมาเนาะ แล้วเราก็จัดรูปนิดหน่อยนะครับ เราก็จะได้พจน์ข้างหน้าตัวนี้ซึ่งเป็นพจน์ของค่าคงที่สมดุลนะครับ คูณอยู่กับ RT ยกกำลัง C บวก D ก็คือโมลแก๊สของฝั่งผลิตภัณฑ์ ลบด้วยโมลแก๊สของฝั่งสารตั้งต้นก็คือ A บวก B นะครับ เพราะฉะนั้นเราจะได้ว่าไอตัวนี้เนี่ยมันคือ KC คูณด้วย RT ยกกำลัง delta N แก๊สนะครับ ดังนั้นเราจะได้ KP เท่ากับ KC คูณ RT ยกกำลัง delta N แก๊ส ค่า R ที่เราใช้ตรงนี้คือ 0.0821 atm คูณลิตรต่อโมลต่อเคลวินนะครับ เพราะว่ามันเกี่ยวข้องกับแก๊สนะครับ เรามาดูโจทย์กันบ้างนะครับ ข้อนี้ง่ายนะครับ พิจารณาระบบสมดุลของปฏิกิริยาหนึ่งที่อุณหภูมิ 230 องศาเซลเซียสนะครับ ก็คือเป็น 2 ของไนตริกออกไซด์ทำปฏิกิริยากับแก๊สออกซิเจน สมดุลกับ 2 ไนโตรเจนไดออกไซด์นะครับ ทั้งหมดเป็นแก๊สเนาะ นักวิจัยกลุ่มหนึ่งได้ทำการทดลอง พบว่าความข้นของสารต่างๆที่สมดุลคือ ความข้นของไนตริกออกไซด์เท่ากับ 0.0542 โมลาร์ ความข้นของแก๊สออกซิเจนเท่ากับ 0.127 โมลาร์ และความข้นของไนโตรเจนไดออกไซด์เท่ากับ 15.5 โมลาร์ จงหา Kc และ Kp ของปฏิกิริยานี้นะ เราก็ตั้งสมการก่อนเลย จากสมการตัวนี้นะครับ เราจะเขียน Kc ได้เป็นผลิตภัณฑ์ยกกำลังเลขดุลหารด้วยสารตั้งต้นกำลังเลขดุลใช่ไหม เราก็จะได้ Kc เท่ากับความข้นของ NO2 กำลัง2หารด้วยความข้นของ NO ยกกำลัง2คูณความข้นของ O2 นะครับ จากนั้นเนี่ยโจทย์เขาให้ความข้นที่สมดุลมาแล้ว เราก็แทนค่าเข้าไปเลยนะครับ เราก็แทนค่าเข้าไป เราจิ้มเครื่องเลขตึ๊ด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 เราก็จะได้ Kc เท่ากับ 6.44 คูณ 10กำลัง5นะครับ เราได้ตัวแรกนะคือ Kc ต่อไปนะครับ หา Kp เนาะ จากความสัมพันธ์ระหว่าง Kp กับ Kc นะครับ Kp จะเท่ากับ Kc คูณ RT ยกกำลัง delta N gas นะครับ delta N gas ตัวนี้เนี่ยมันจะเท่ากับ โมลแก๊สของผลิตภัณฑ์ลบสารตั้งต้นเนาะซึ่งฝั่งสารผลิตภัณฑ์เนี่ยมีโมลแก๊ส2โมลส่วนฝั่งสารตั้งต้นมีโมลแก๊ส3โมลนะครับก็คือ2บวก1ตรงนี้นะครับเพราะฉะนั้น delta N แก๊สก็เท่ากับลบ1 Kp ก็เลยเท่ากับ Kc ก็คือ 6.44 คูณ 10กำลัง5เนาะคูณกับ RT เนาะ R ก็คือ 0.0821 T ตอนนี้เขาให้หน่วยเป็นองศาเซลเซียสมาเราก็ต้องแปลงให้เป็นเคลวินซึ่งก็คือ503เคลวินนะครับทั้งหมดยกกำลังลบ1เนาะก็คือยกกำลังไอ้ตัวนี้ ดังนั้นนะครับ Kp ก็เท่ากับ 1.56 คูณ 10กำลัง4นั่นเองครับ โจทย์ข้อที่แล้วเป็นการให้ความเข้มข้นของสารต่างๆที่สมดุลมาเลยนะครับแต่โจทย์ข้อนี้นะครับจะเป็นอีกแบบหนึ่งก็คือ ให้ความเข้มข้นของสารที่จุดเริ่มต้นมาให้ความข้นของสารที่สมดุลมาแค่บางตัวแล้วให้หา Kc นะครับ โจทย์ประเภทนี้จะเป็นต้องใช้ตารางซึ่งเราเรียกว่าเป็น ICE table ซึ่งย่อมาจาก Initial Change Equilibrium หรือเริ่มต้นเปลี่ยนแปลงสมดุลนะครับ โจทย์ข้อนี้ก็คือหากนำไนโตรเจนไดออกไซด์ 0.125 โมลบรรจุในโหลแก้วขนาด 0.50 ลิตรพบว่ามีความข้นของ NO2 ที่สมดุลเท่ากับ 0.080 โมลต่อลิตรจงหาค่าที่สมดุล Kc ของปฏิกิริยานี้นะครับก็คือ 2NO2 ในสถานะแก๊สสมดุลกับ N2O4 ในสถานะแก๊สนะครับ เริ่มแรกนะครับเราจะต้องรู้ก่อนว่าเขาให้สารอะไรมาเนาะเขาให้ NO2 มาก็คือสีม่วงตัวนี้เนาะ ที่จุดเริ่มต้นนะครับ ความเข้มข้นของมันเนี่ยเขาไม่ได้ให้มาตรงๆแต่เขาจะให้มาเป็นปริมาณโมลกับปริมาตรเพราะฉะนั้นเนี่ยความเข้มข้นของ NO2 ที่จุดเริ่มต้นหรือ I นะครับจะเท่ากับ 0.125 โมลหาร 0.50 ลิตรซึ่งก็คือ 0.25 โมลาร์นะครับส่วนความเข้มข้นของสารที่สมดุลของ NO2 ที่สมดุลนะครับเขาให้มาแล้วคือ 0.080 โมลต่อลิตรนะครับหรือโมลาร์เนาะ วิธีตั้งตาราง ICE นะครับเราจะมาดูการเปลี่ยนแปลงกันแล้วเนาะก็คือเขียนสมการไว้ที่หัวตารางนะครับแล้วก็แบ่งเป็นช่องๆตามจำนวนสารของเรานะครับอย่างตัวนี้สารมี2ตัวแล้วก็ขีดตรงเส้นเลยเนาะสารของเราก็จะมี NO2 กับ N2O4 นะครับ ฝั่งซ้ายของตารางจะเขียน ICE เนาะ I คือเริ่มต้นนะครับที่จุดเริ่มต้นเนี่ยจะเห็นว่ามี NO2 อยู่ 0.250 โมลาร์ นะครับส่วน ตัวของ N2O4 เนี่ยไม่มีนะครับก็ใส่เป็น0ไปเนาะ Change นะครับเราจำเป็นจะต้องรู้ว่าปฏิกิริยาจะดำเนินไปทางไหนก่อนนะครับอย่างเช่นถ้าเขาเติม NO2 เข้าไปฝั่งนี้นะครับ แล้ว N2O4 มันไม่มีเลยเนี่ยแสดงว่าปฏิกิริยามันต้องเกิดไปข้างหน้าถูกป่ะดังนั้นความเข้มข้นของ NO2 ก็จะลดลงและความเข้มข้นของ N2O4 ก็จะเพิ่มขึ้นนะครับ C นะเราจะเห็นว่า NO2 เนี่ยมีเลขจุลเป็น2เพราะฉะนั้นเนี่ย ในการเปลี่ยนแปลงเราจะแทนความเข้มข้นที่เปลี่ยนแปลงไปต่อ1โมลด้วยตัวแปร x ตัวนี้นะครับจะมีการเปลี่ยนแปลง2โมลซึ่งเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ลดลงด้วยเพราะปฏิกิริยามันดำเนินไปข้างหน้า เราก็เลยเขียน C ของ NO2 ว่าเป็นลบ 2x นะครับ แล้วก็เขียน C ของตัว N2O4 ว่าเป็นบวก x เนาะ เพราะมีเลขดุลเป็น 1 นะครับ ส่วน E คือที่สมดุลนะครับ ก็จะมีความเข้มข้น 0.080 โมลาร์ตามโจทย์กำหนดให้เนาะในฝั่งของ NO2 ส่วนฝั่ง N2O4 เนี่ยเขาไม่ได้บอกอะไรก็คือ 0 บวก x ก็มีความข้นเป็น x นั่นเองนะครับ คราวนี้นะครับฝั่ง NO2 เนี่ยเราจะเห็นว่ามันคือ 0.250 ลบ 2x จะเท่ากับ 0.080 เนาะก็คือเริ่มต้นลบเปลี่ยนแปลงจะเท่ากับสมดุล ดังนั้นเราจะได้ว่า 0.250 ลบ 2x เท่ากับ 0.080 ดังนั้น x จะเท่ากับ 0.085 นะครับ เพราะฉะนั้นความข้นของ N2O4 ที่สมดุลจะเท่ากับ 0.085 โมลาร์ด้วย ดังนั้นเราจะได้ว่า Kc จะเท่ากับความข้นของ N2O4 ที่สมดุลหารด้วยความข้นของ NO2 ที่สมดุลยกกำลังสองครับ ซึ่งจะเท่ากับ 0.085 หาร 0.080 ทั้งหมดกำลังสอง ก็จะเท่ากับ 13.3 นั่นเองครับ อีกข้อหนึ่งนะครับ อันนี้สลับกันเนาะ โจทย์ข้อที่แล้วเป็น NO2 อันนี้เราเติม N2O4 เข้าไปบ้างครับ ก็คือหากเติม N2O4 0.125 โมล บรรจุในโหลแก้วขนาด 0.50 ลิตร ที่อุณหภูมิ 25 องศา พบว่ามีความข้นของ N2O4 ที่สมดุลเท่ากับ 0.075 โมลาร์นะครับ หรือโมลต่อลิตรเนาะ จงหาค่าคงที่สมดุล Kc และ Kp ของปฏิกิริยานี้นะครับ ก็คือ 2 NO2 แก๊สสมดุลกับ N2O4 แก๊สเนาะ ขั้นแรกเราก็หาความข้นของ N2O4 ที่จุดเริ่มต้นนะครับ ก็คือเอา 0.125 โมลหารด้วย 0.50 ลิตร ก็เท่ากับ 0.25 โมลาร์เนาะ คราวนี้โจทย์กำหนดความข้นของ N2O4 ที่สมดุลมาเท่ากับ 0.075 โมลาร์นะครับ เราก็ตั้งตาราง ICE นะครับ ก็คือเขียนสมการไว้ข้างบนเนาะ 2 NO2 แก๊สสมดุลกับ N2O4 แก๊สนะครับ ICE เนาะ ตัวของ NO2 เนี่ยมันไม่มีที่จุดเริ่มต้น เราก็เลยใส่0นะครับ ส่วนที่เริ่มต้น N2O4 มี 0.250 โมลาร์นะครับ เราจะเห็นว่ารอบนี้เนี่ยเป็นการเติมฝั่ง N2O4 แล้วก็ NO2 เนี่ยมันไม่มีอะไรก่อนหน้านี้เลย เพราะฉะนั้นปฏิกิริยาจะต้องเลื่อนย้อนกลับนะครับ สมดุลเลื่อนย้อนกลับ ดังนั้นความข้นของ N2O4 ก็จะลดลงนะครับ และความข้นของ NO2 ก็จะเพิ่มขึ้น ดังนั้นตัว C หรือ change เนี่ยของ NO2 จะเป็นบวก 2x และของ N2O4 จะเป็นลบ x นะครับ Equilibrium เนาะ0บวก 2x ก็ได้ 2x ส่วนตัวนี้นะครับ โจทย์กำหนดความข้นที่สมดุลมาให้แล้วก็คือ 0.075 โมลาร์ ดังนั้น initial ลบ change จะเท่ากับ equilibrium ก็คือ 0.250 ลบ x จะเท่ากับ 0.075 ดังนั้น x จะเท่ากับ 0.175 เนาะ เพราะฉะนั้นความข้นของ NO2 ที่สมดุลมันจะเท่ากับ 2x ถูกปะ มันก็คือ 0.350 โมลาร์นั่นเอง Kc ก็จะเท่ากับความเข้มข้นของ N2O4 ที่สมดุลหารด้วยความข้นของ NO2 ที่สมดุลทั้งหมดกำลังสองซึ่งมันจะเท่ากับ 0.075 หาร 0.350 ทั้งหมดกำลังสองก็คือ 0.612 นั่นเองครับ ต่อไปนะครับหา KP เนาะ KP นะครับจะเท่ากับ KC คูณ RT ยกกำลัง delta N gas นะครับ ซึ่ง ตัวของ delta N gas มันคือมวลแก๊สผลิตภัณฑ์ลบด้วยมวลแก๊สสารตั้งต้น จะเห็นว่าฝั่งผลิตภัณฑ์เนี่ยมีมวลแก๊ส 1 โมล ส่วนฝั่งสารตั้งต้นมีมวลแก๊ส 2 โมล ก็คือดูเลขดุลข้างหน้านะครับKP ก็จะเท่ากับ KC ก็คือ 0.612 คูณ RT R คือ 0.0821 T ตอนนี้ 25 องศาก็เป็น 298 เคลวินนะครับ ทั้งหมดกำลังลบ 1 เราก็จะได้ KP เท่ากับ 0.0250 นั่นเองครับ